เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ก่อนจะดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปสนุกๆออกมาให้ดูนะ ช่วยกดหน่อยนะครับผมคนหนึ่งไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย งอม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 อืมอร่อยเฮ้ยไม่ได้กินข้าวอร่อยมานานแล้วเนี่ยเอ้ยเอาล่ะมีเงินอยู่ตั้งสี่ปึกอืมเอาไปทำไมนะเอ้ยต้องซื้อข้าวกินนี่ข้าวสำคัญกว่าเยอะอย่างอื่นไม่ช่างมันเถอะนะเฮ้ยเอาละต่อไปมีร้านอะไรเรากินมาแล้วเนี่ยฮะนะหืม ว่าแต่น่าวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยพ่อหนุ่มอ่ะครับผมพ่อหนุ่มสนใจจะมาตามหาสมบัติไหมสมบัติเหรอใช่มีสมบัติมากมายอยู่ที่สางนั้นน่ะน้องเออน้องสนใจหรือเปล่าอืม แล้วผมไม่ได้บ้างอ่ะก็ไม่รู้สิมันคือการตามหาสมบัติอะน้องนะนี่ค่าเข้านะห้าสิบบาทห้าสิบบาทผมซื้อข้าวได้ทั้งสองจานนะเอ้ยแล้วไงล่ะหาสมบัตินี่อาจจะได้ของมากกว่านี้นะจุบุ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 นะอ่าโอเคก็ได้ห้าสิบบาท เอาผมแถมเลยอะโอ้ยขอบคุณครับผมนี่ครับมีค่าบริการในการเช่ารถฟรีด้วยผมเฮ้ยเช่ารถฟรีด้วยเหรอเจ๋ง อะไรแล้วผมมันก็ต่ออ่ะต่อไปหาพวกที่ขุดมาครับเผื่อได้ของมางั้นเหรอเจ๋งนี่นี่แล้วหาพวกไหนนี่วะให้บัตรนมเฮ้ย ครับผมเฮ้ยใครอ่ะลุงเป็นใครลุงช่างกันไปแข่งเป็นคนแปลกๆธรรมดาทั่วไปแล้วนะอืม สนใจที่ขุดไหมสนที่ขุดเหรอแล้วที่ขุดนี่มันดียังไงอ่ะที่ขุดนี่สามารถอัปเกรดตัวเองได้ฮะอัปเกรดตัวเองได้เออมันมันแล้วมันดีไงมันก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆกว่าเธอจะเทพยังไงล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองไอ้ไอ้จมูกโด่งเอ้ยฮี อืมสนใจป่ะล่ะฮะแล้วเรียกเก็บไงอ่ะก็เอามาใส่กล่องนี่เอาทรายมาใส่กล่องนี่ทรายเหรอคือมันต้องหล่อหลอมจะทรายใช่ไหม อ่าตอนประมาณนั่นแหละนะเอาละเอาเงินมา <laughs> ก็ได้อ่ะก็ได้ครับผมมีของผมแล้วนี่นะได้เลยพ่อนุ่มเอาไปเลย เอ่อที่ขุดนี่ขุดได้แค่ห้าสิบครั้งเออโอเคให้มันได้อย่างนี้สิเอาล่ะอัปเกรดฉันไม่ได้เลย นี่เนี่ยอืมเอาแล้วอืม อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไอ้นุ๊บเฮ้ยว่าไงเพื่อนสวัสดีเฮ้ยเนี่ยเพื่อนจะได้ของสมบัติได้เพื่อนนะเฮ้ย มีจริงของสมบัติเนี่ยอ๋อก็ต้องมีจริงนี่เนี่ยเสียค่าห้าสิบบาทมาใช่ไหมล่ะอ่าใช่เนี่ยเพื่อนดูดิโอ้ไหนดิ โอ้โห เพชรห้าเม็ด คุ้มไหมเนี่ยนุ๊บคุ้มดิโดยหมีกับนุ๊บดิไอ้โดยหมีกับเป็นพิกกี้ดินุ๊บอยู่นี่เว้ยโอ้ยคุ้มเลย ไหนไอ้ไอ้หมีเอ้ยว่าไงเพื่อนเฮ้ยว่ายังไงอืม แต่ละมาบ้านเนี่ยเอ้ยเราได้เยอะเลยเพื่อนเนี่ยเราได้ทำการสร้างปฏิมาปฏิมากรรมอะไรไม่ต้องเลย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องปฏิมากรรมเลยนี่พอเลยจุ๊มหมีเอออะไรวะไม่เหม็นมันเลยโอ้ยแล้วของมันเนี่ยของอะไรวะเราแค่มาสร้างปราสาททรายปราสาททรายแต่เมื่อกี้อ่ะไม่รู้ไม่รู้เรามาเรามาเล่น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 โหกี่โมงจังเลยอ่ะก็ได้ก็ได้เซาซียังเอาละโอเคเดี๋ยวเวลาอัปเกรดสิเนี่ยอัปเกรดแล้ววะ อัปเกรดเป็นเทนมั้งเออ โอ้ยนี่เล่นมุก โอเคมา ขุดโอเคตอนแรกฮึบ โอเคเออไม่รู้ดิเราเราอยากให้ของพังนะเพราะมันมันอัปเกรดได้เรื่อยๆอืมอย่างนี้เอง เออ เราจะเจอของเนี่ยเฮ้ย อ่าสมบัติอ่ะอืมไม่เห็นจะเจอเลย โอเคขุดไปก่อนแล้วกันนายจะขุดนี่เป็นรูไงฮะ ก็ไม่รู้อ่ะก็อยากลองขุดดูอ่ะเออเขาจะเปล่า ก็ได้ก็ได้เซาเสียง โอเคโอเคอ่ะ จะพังละโอเคเหลือแค่ห้าอันโอเคเดี๋ยวมารูปมามาไวไวไวเออหน้า คือเขาเริ่มมีรถไอ้น้อง นี่ ชุง โอเคเลยผมโอ้ยเงินข่อยเออครับผมโอเคตรงเนี้ย โอเคมาโอเคผมห้าผ่อนโฮมอัปเกรดเลยจ้าอัพยังไงอ่ะก็วางตรงกลางเลยเอาวางตรงผมวางเรียนนะแล้วก็เอาทรายถมมันเลยถมมาโอเคผมนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บถมถมมัน ปุ๊บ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 โอเค แล้วต่อโอ้มันเลยก็คือแล้วก็กักเพียงอ่านี่ไรผ่อนนุ่มเฮ้ยอะไรเนี่ยโห เฮ้ย ฟอร์จูนโอ้ยเอ็กเลยโคตรเจ๋งผ่อนนมก็มาเอาซ้ำไม่เหี้ยสิ ว่าแต่มันรวมกับทรายจริงเหรอใช่แต่ผ่อนนมอ่าสู้ๆแต่ผ่อนนมได้เลยครับผมเห็นอย่างนี้แล้วผมเป็นกำลังใจให้เยอะเลยเอ้ย พุ่งทะยานอืมอืมเฮ้ยจะไปไหนวะน่ะเร็วเร็วเออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจุ๊บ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 โอเคเฮ้ยเราจะขุดตรงนี้แล้วกันนะ เอาละโอเคมาแล้ว อุ้ยปุ๊บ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 อืมหุยสุดยอดโอ้โห ว่าแต่สมบัติเนี่ยวะเนี่ยไม่เจอสมบัติเลย เฮ้ยเฮ้ยสมบัติเนี่ยสมบัติเนี่ยโอ้ยจะขุดแต่ซ้ายขุดเดียวมากอืม มากกว่าสองร้อยสิบบล็อกอันนี้โอ้โหขุด โคตรเร็ว สุดยอดเลยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเออโคตรใจโคตรใจ ถ้ามาอย่างนี้จะมีของมั้ยเนี่ยเฮ้ยอ๋อต้องมีของสักอันแล้วล่ะเฮ้ยขอเพชรแบบเบิ่มเบิ่มขอแบบเบิ่ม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 เลยเพชรเพชรเนี่ยเอ้ยเจ๊ปุ๊บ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  อะไรอะไรฮะเกะกะอืมมามาทำไมคนกำลังขุดทรายโอ้โหสวัสดีจ๋าเอ้ยนี่มาแล้วโอ้โห โอ้ยเฮ้ยของจริงโอ้ยสุดยอดโอ้โหสวยนี่อืมยังกับมีคนโทรศัพท์เอามาเลยโอ้โหแต่ว่านี้ทรายเยอะมากแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเรายิงทรายเยอะเอาเอาเห็นทีเดียวเลยสิเอ้ย อย่างนี้มันไม่กลายเป็น ultimate ทรายเหรอวะ ultimate ที่ขุดเงี้ยเออเอ้ยขุดทีเดียวบอกว่าแบบทุกอย่างแบบโลกแตกเงี้ย โอ้โหขุดเยอะมากอืม โอ้พระเจ้า สุดยอดเลยที่ขุดนี่เอ้ย โอ้ยแต่ถ้าเอาถ้าเอา stack เต็มนะเอออัปเกรดเออจะเป็นยังไงวะไอเตยไม่ใช่ที่โอ้โหนี่คือโล่งเลยขุดเลยเฮ้ยขุดตั้งเยอะได้แค่กล่องเดียวโหไม่เป็นไร ไอ้พวกนี้ต้องแบบว่าการสุ่มดวงแล้ว โอเค โอเคโอเคโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้โหสุดยอดโอ้โห เอาละโอ้ยโล่งเลยโล่งเลยแม่โอเคอุดหน่อยเพื่อให้มันเรียบๆจะได้สบายตา ทีนี้ก็ขับรถ เอ ที วี ของเรากลับไปอัปเกรดดีกว่าเอ้ยโคตรเจ๋งแต่จะพังแล้วสิไว้เลยไม่เป็นไรเออเดี๋ยวไม่ขับตรงนี้อึ๊บนี่ไงไม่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 ลองตรงนี้อึ๊บอึ๊บนี่นี่ มาแล้วไอ้น้อง ไปเลยโอ้โห อืมลุงโอ้ยเดี๋ยวก่อนผ่อนนม เอาไปแล้วผมโอ้ยผ่อนนมนี่ใจร้อนจังเลยนะอ่ะผมให้อัปเกรดเลยเพชรนี่เลยโอ้ยขอบคุณมากผ่อนนมเดี๋ยวจะอัปเกรดเต็มที่เลยใส่ใส่เข้าไปเลยนะโอเคเลยโอ้ยปุ๊บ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 ทราย โอเคทีนี้จะลองเรื่อยๆก่อนฮึบแล้วก็ลากเต็มเลยนี่ไง เขาว่าเติมเต็มมันจะดีใช่ไหมใช่แล้วพอนุ่ม พอนุ่มเลยนะโอเค ปุ๊บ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 โอเคปุ๊บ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  โอเคประมาณนี้อัปเกรดได้เพราะเพราะผมลุงไหนเลยโอ้มแล้วก็กรีมแล้วก็กางโอ้มเพียงนี่เลยผ่อนนุ่มนี่แหละสุดยอดผลงาน โอ้โห มีมันที่ขุดทรายสวรรค์แน่ๆเลยโห มันได้กันเชียร์ลุงไม่รู้ว่าลองต้องไปลองดูเองโอเคเลยเดี๋ยวเราจะลองดูขับรถเจ้าที่เขาลองเออเนี่ยอืม ไปแล้วอืมอืมโอ้ยมัน เออ ไอ้จะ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 โอเคอ่ะจะไกลไหนนะ อ่ะลองตรงนี้ดีกว่า โอเคไหนอะไรอือปลาหมูแม่งเลย โอเคโอ้ มันต้องเป็นโอ้ โอ้ my god ที่คุณ โอ้โห สุดยอดอืมโอ้ย โอ้ซ้ายไหนก็มาเถอะอืมโอ้ยบอกเลยเนี่ยพระเจ้าขุดทรายมาแล้วโอ้ย <laughs> ขุดแต่ไม่เจอสมบัติเลยแฮะ หรือเมื่อกี้เราเจอสุดๆแล้ว เออแต่ที่ขุดมันเจ๋งมากเลยเนี่ยขุดตั้งเอาแสนห้าหมื่นบล็อกโอ้โห ขุดให้ใครจะสร้างอาณาจักรเหรอ อะไรโดนใส่โง่เฮ้ยเดี๋ยวใส่โง่ไอ้โอ้ยเจ๋งเจ๋งอะไรภูเขาต้องโล่งแน่ๆเลยเฮ้ยอาจจะขุดให้โล่งเลยอีอี